เป็นความประทับใจเนาะว่าจ๋ามองหาโอกาสในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะมาสี่ปีแล้วค่ะบอสตอนที่จ๋าสมัครแล้วนะตอนที่สมัครแล้วจ๋าก็ยังไม่ไม่ค่อยเข้าฟังอะไรมากมายด้วยค่ะบอสจนตัวเองวิกฤตสุดๆคือโทรศัพท์โดนตัดสองเดือนค่ะโทรไม่ได้แล้วตัวเองเล่น TikTok ไลฟ์สดใน TikTok ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้หันไปมองเนี่ยค่ะโอ้ก็มีอยู่ในนี่หนึ่งพันมีเน็ตด้วยทำไมไม่เอามาใช้ ก็เลยเปลี่ยนซิมเอามาใช้อะค่ะเฮ้ยสัญญาณมันก็ดีมันก็ใช้ได้เน็ตก็โอเคทีนี้ก็เข้ามาเรียนรู้ในระบบพอไปฟัง ที่นี่คือใช้ เอ็น ที ยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เงินก้อนแรกนะที่จ๋าเบิกจากจากซิมปันสุขได้อะจ๋าเอาไปจ่ายค่าโทรศัพท์ที่ติดไว้ส่งให้ลูกค่ะทำซิมปันสุขแล้วมีรายได้เงี้ยค่ะโอ้ยตอนนี้นี่โคตรมีความสุขมากเลยค่ะเราทำได้จริงมีรายได้เกิดขึ้นจริงจ๋าทำมาสี่สิบเอ็ดวันตอนนี้จ๋ามีทีมงานอยู่หกสิบสามคนมีรายได้ตอนนี้ สี่หมื่น กว่าแล้วค่ะบอสแบบโคตรว้าวว้าว
ว้าวมาก
ต้องขอบคุณบอสมากๆที่ให้แบบให้โอกาสกับพวกเรานะคะได้ได้รอดพ้นจากตรงนี้ค่ะจ๋าจ๋ารอดจริงๆจากตรงนี้แล้วมันเป็นความสุขทุกครั้งอะค่ะที่เราได้ส่งต่อออกไปให้กับคนอื่นทุกคนขอบคุณขอบคุณบอสค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่จะมาเจอซิมปันสุขนะเจ้าแม่นุก็ทำร้านอาหารตามสั่งนะเจ้าหลังจากที่พิษโควิดเนาะมันเข้ามาเนาะโดนปิดปิดร้านโดยปริยายเลยนะเจ้าเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีแดงเนาะพอดีมาเจอผู้การยกนะเจ้าเปิ้นก็ขึ้นมาไลฟ์ของโครงการซิมปันสุขนะเจ้าพอฟังผู้การยกอู้ไปนะเจ้ามาสะดุดตรงที่ว่าฟิวเป็นคลื่นสัญญาณโทรคมนาคมแม่นุ่สมัครเลยทั้งทั้งที่บ่ได้เข้าไปในห้องซูมแม่นุ่ว่ามันดีแม่นุ่มั่นใจเข้ามานะเจ้าเข้าศึกษาแม่นุ่ขอเวลาสี่วันต่ออันแล้วแม่นุ่ไลฟ์สด TikTok แม่นุ่ก็อู้เรื่อยๆคนก็มาสมัครกับแม่นุ่เรื่อยๆแม่นุ่ไปแนะนำให้น่ะแม่นุ่เหมือนเหนื่อยเลยแม่นุ่ใจระบบทำ พอขึ้นสตาร์เซ็ตนะโอ้ยโอ้ยโคตรฟินเจ้าบอสเตขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าที่ทำโครงการซิมปันสุข
ขอบคุณค่ะ
แม่นุ่มาเจอโครงการซิมปันสุขเนี่ยก็คือทำวันนี้พรุ่งนี้ถอนได้เลยนี่แหละ มันมันรอเลี้ยงแม่นุ่มาจนถึงแม่นุ่ขึ้นสตาร์นะเจ้าและที่แม่นุ่ดีใจขนาดนี้ก็คือ ถอนเงินก้อนนะเจ้าออกมา เจ็ดพัน บาทมาใช้หนี้กองทุนหมู่บ้านวันนี้บ่ถึงเดือนนะเจ้าบ่ถึงเดือนแม่นุ่สามารถถอนเงินเนี่ยไปปิดเลยเจ้าปิดกองทุนหมู่บ้านเป็นความภาคภูมิใจขนาดเลยเจ้าแล้วตอนนี้นะเจ้าแม่นุ่นะเจ้าทำมาหนึ่งเดือนยี่สิบหกวัน
ค่ะ สุดยอด
มีคนในองค์กรอยู่ณปัจจุบันเนาะหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนเจ้าบอสเตแล้วแม่นู่นนะเจ้าทำเงินตึงก้าคอมมิชชั่นตึงก้าเอ่อรวมกันหมดนะเจ้าหกหมื่นกว่าบาทแล้วนะเจ้าใช้เวลาแค่เนี้ยเมื่อเห็นแม่นู่ทำได้ทุกคนก็ทำได้นะเจ้า